วันอังคารนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ ว้าว หน้าที่การงานนะคะ ได้ผลได้กำไรจะได้เงินส่วนแบ่งจากงานหรือเงินเก่า หรือการตกข้อตกลงใดๆ หรือกำลังจะทำธุรกิจเพิ่มนะคะ อาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ มีโอกาสได้เงินค่ะนะ ว้าว ถูกลอตเตอรี่ไหมคะเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะวันที่ จะมีโชคลาภมีงานเข้ามือ มีเงินเข้ามา เงินจะมีความโชคดีจากงานนะคะ จะได้เงินนะคะ หรือจะมีโชคมีลาภได้ของใหม่นะ ได้มาแบบง่ายๆด้วย จะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ โอเคครับโอ้แสดงว่าจะไปทำธุรกิจเพิ่มนะเนี่ย คนวันอังคาร ร่วมลงทุนกับเพื่อนรักไหมคะ หรือว่าหน้าที่การงานมีโอกาสได้งานเพิ่มงานเสริมนะคะ งานที่ทำกันแบบเป็นทีมเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลอง เกี่ยวกับหน้าที่การงานจะได้เงินค่ะ จะมีความโชคดีเรื่องการเงิน เงินเข้ามือแบบฟุกๆค่ะ โดยเฉพาะวันที่3และก็4นี้นะ ดีเรื่องเงินดีเรื่องงานถือว่าดวงเนี่ยดีขึ้นแต่ระวังเรื่องสุขภาพนะ หรือจะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วยหรือคนใกล้ตัวไม่สบายโดยเฉพาะถ้าคุณแม่ยังอยู่ดูแลสุขภาพของท่านนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนรักนะคะ เพื่อนรัก พี่สาวคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองด้วยโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกนะ เอาละนะคะ วันที่3 4จะโชคดีเรื่องงานโชคดีเรื่องเงินวันที่5ระวังเจ็บป่วยวันที่6วันที่7เนี่ยงานเข้าเยอะแต่ก็มีความฟีลแบบไม่ไว้ใจใครในสายงานหรือในคนแม้แต่คนในบ้านก็ไม่ไว้ใจใครช่วงนี้นะคะ คิดเยอะหรือจะกำลังจะซ่อมบ้านประตูบ้านรั้วบ้านพังอาจจะได้ซ่อมแซมมีรายจ่ายกับตัวบ้านนะคะ ตำแหน่งความรักดีค่ะ ลูกหลานบริวารจะมาหาจะมีของกินของฝากหรือจะได้เจอเพื่อนเก่าๆมีสหายเก่าๆมีความสุขไปดื่มไปดิ่งกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนใหม่นะคะ ช่วงนี้จะมีความสุขในตำแหน่งเพื่อนนะคะ มีโอกาสได้ไปเฉลิมฉลองกันนัดดื่มนัดดิ้งกันนะคะ การเงินนะคะ ถ้ารู้สึกว่าการเงินของเราขาดมือเนี่ยดวงชะตาของคุณที่เคยช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดเนี่ยบุญกุศลอันนั้นนะคะ จะหนุนนำคุณให้คุณเจอคนที่เขามาอุปถัมภ์เรา support เราเช่นกันตำแหน่งแฟนตอนนี้หน้าที่การงานของแฟนคุณเป็นจังหวะที่ดีนะ คนรักของคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขางานเขามั่นคงนะคะ ถ้าคนโสดมีโอกาสจะได้พบรักใหม่ๆนะคะอ่ะ ตำแหน่งแม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองเด่นเรื่องเงินเด่นเรื่องงานมีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆได้งานแบบฟุกๆนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะดีเรื่องงานและเงินภายใน7วันนี้นะคะสีเสริมดวง สีแดงสีเขียว สีส้มนะคะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะ131 1316อ่ะ สีเสริมดวงบอกไปแล้วนะคะ ทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญด้วยการทำบุญกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยทำบุญกับแม่ของเราหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือทำบุญกับคนที่เขาลำบากกว่าเรานะคะ เจอขอทานที่ไหนก็นะคะ ช่วยเขา10 บาท20 บาทเนาะนะคะ โอเคค่ะถือว่า ส่วนสุขภาพของตัวคุณระวังปวดคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็แกนหลังเนี่ยโดยเฉพาะนะคะเหงือกฟันไล่ลงไปถึงแกนหลังเลยนะคะโอเคค่ะระวัง มึนหัวด้วยนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าเลือดมัน นะคะไหลไม่สะดวกนะคะตำแหน่งศีรษะเนี่ยจะมึนๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันอังคารใน7วันนี้นะคะเริ่มต้นเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่6ถือว่าดวงเนี่ยเริ่มราบรื่นแล้วนะคะโดยเฉพาะงานและเงินนะคะโชคดีนะ